ไม่เลย เลย
สบายดีพี่น้อง วันนี้ว่าตะวันจะมาหาหน่อไม้เนาะมาหาหน่อไม้มาแกงแรงจะคิดได้บ่ได้ ไปหาน้ำกันได้อพี่น้องเด้อ ตามมาเบิ่งน้ำกันเนาะ หาหมุนกอหน่อไม้ก่อน
<laughs> มันก็รู้ เอ๊ะ
ใส่
เอ๊ะ <laughs> จะได้มีอะไรมีนะ ไอ้
โอ้ยหกหกพี่น้องเอ้ย
หมุนเอาไปไหม ไอ้เด้ตนาเนี่ย
นี่ได้เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้อง เสียงมันต่อน้ำเลยจังเดี๋ยวว่า เอา ถ่ายถ่ายหน่อไม้ โอ้ยหันราคาหน่อไม้ก็ ฮักไปยังนี่
อืม
เห็นปะ
อืม
มีอยู่พี่น้องคือฉีได้แกงกินแรงอยู่ดอกมือนี่ หากได้มาแล้วนอหนึ่ง ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าตัวตาเต้าก็บริยังเอาเบิดพี่น้องมันอึด <laughs> กุบไปไป หาเบิ่งบนไม้มัน โอ้ย นี่นี่โอ้หนอบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยนี่ นี่นี่นี่หนอบักใหญ่เลยนี่ โอ้ยตัวนี้ยังไม่ได้เป็นไดตัวนี้ เห็นหน้าตาจังซี่ก็หาหน่อไม้ก็เป็นอยู่แล้วพี่น้องเด้อ <laughs> ลูกชาวไร่ชาวนาเนาะ เอาไปเกิดอยู่กองบอนกองเงินกองคำคือเขาเจ้า อยากแกงหน่อไม้ก็มาหากินเองพี่น้อง อยู่แก้มห้วยตามไร่ตามหน้านี่แหละตามห้วยตามสวน พอมีอยู่ โอ้ยังหมดเนี่ย เอาว่าหอยตัวนี้ มากับน้องชายพี่น้อง มากับบ่าวซาน มากับบ่าวซานคนรอเนาะ คนยังโสดเลย โอ้ พักพักเข้ากัน นอนนี่อยู่หกพี่น้องโอ้ยหกลายหา หน่อไม้นะ มันยาวแล้วตัวนี้ฮักเอา ไม่ต้องใช้เสียมแล้วมันยาวแล้วฮักเอาเลยพี่น้อง หาเบิ่งบนไม้ มันยังไม่ทันเป็นลาย มีก่อละ นอสองนอเนาะ แต่พอได้แกงอยู่ได้ ที่ว่าอึดก็คือบ่อึดก็ยังพอได้กินอยู่ สำหรับหน่อไม้เนาะ หืมมีแกงบ่ หน่อไม้กะหน่อน้อยน้อยพี่น้อง มันยังบ่เป็นขอใหญ่ ไปตามมาเรื่อยๆพี่น้อง พาพี่พาน้องไปหาหน่อไม้มื้อนี้ โอ้มีพอพอได้คุณตัวว่าอยู่เนาะ
อืม
เองแพงไว้อยู่จักบ่
บ่ พอได้กินอยู่นะ อะไรปลูกเผ็ดเนี่ย
หน่อไม้อยู่ในหัวในสวนเองพี่น้อง พอได้แก้ไข ยังบ่มี แน่นอนนี่
มันต้องผล
ตัวนี้ยังคือยังสั่นอยู่เนาะตัวนี้เนาะ
เบิ่งยำยาวก็มี
นี่
ตบตะปดนี่นะ
ตัวนี้เห็นแต่ปลายมันพี่น้อง กดเบิ่งเนาะเถือมันใหญ่ โอ้ยยังน้อยอยู่ ยังเป็นแกง
มันเป็น
ยังน้อยอยู่หลายยังน้อย ยังต่อน้อยเลย
ทำ
ไปไปทางหน้าพุ่นเลยพี่น้อง
โอ้ย
หกหกพี่น้องเลย นุ่งกระลาย หาเอาตาตูดตาเต้ามันนี่เลยเนาะมันอึด โอ้ย หน่อไม้ก็น้อยน้อย มันอึดเอาไปพี่น้องก็ได้กิน โอ้มีคนเอาก้อนอยู่นี่นี่ มีห้อยกระเจ้าฮักเอาเลยฮะ มีคนหาก้อนเท้าแล้ว
นี่นี่มีหรือว่า
ใส่
หาเลย
โอ้ เป็นไทยอยู่นอกก็ได้เด้อ นี่ครับ หมดเลยจ้ะนี่มีคนรัก
คนมันไกลแล้ว
หาคนแล้ว เอา ได้บัหลายพี่น้อง สิพ่อได้กินแรงอยู่ดอกเดี๋ยวไปหาเติม ไป
พอปะ
ได้เวลากลับบ้านเลยพี่น้อง สำหรับการหาหน่อไม้มื้อนี้ก็แม่น จบลงเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง หาหน่อไม้ก็บ่ได้หลายปานใด มันหกยุงก็หลายพี่น้อง ได้หน่อยหนึง อ่า พอได้แกงกินแลง คันยังครบ <laughs>